สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ronron Inter อีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะพาทุกคนนะครับไปกราบพระขอพรที่วัดราชนัดดาราม วรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับวัดราชนัดดาราม ตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหาการติดกับลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของวัดราชนัดดารามนะครับ วัดราชนัดดารามขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง วัดราชนัดดารามวรวิหารสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปชม วัดราชนัดดาราม ฝั่งพระพรามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้า ฝั่งถนนราชดำเนินนะครับ ครับเข้ามาเราก็จะเห็นประตูวัด เราก็จะมองเห็นโลหะปราสาทสวยงามมากเลยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้าฝั่ง พระพรามหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ครับเมื่อเราเข้ามาแล้วก็บริเวณนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานพระอุโบสถพระวิหารนะครับ บริเวณรอบๆพระอุโบสถและพระวิหารร่มรื่นสะอาดสวยงามมากครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณสะพานที่เดินมาจากวัดเทพธิดารามนะครับ วัดราชนัดดารามกับวัดเทพธิดารามอยู่ติดกันเลยนะครับอยู่คนละฝั่งคลอง เนี่ยเมื่อเราเดินมาจากฝั่ง วัดเทพธิดารามเราก็จะเห็นหมู่กุฏิพระสงฆ์ และที่โดดเด่นก็คือเป็นโลหะปราสาทเนี่ยครับสวยงามเหลืองอร่ามเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกก่อนที่เราจะเข้าไปชม ภายในโลหะปราสาทนะครับ สำหรับโลหะปราสาทมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ยอดนะครับ เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการนะครับเป็นธรรมชั้นสูงที่นำไปสู่ ความเป็นพระอรหันต์นะครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นพระอุโบสถของวัดราชนัดดารามนะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถก็จะมีประวัติวัดแล้วก็จะมีกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์ในแต่ละวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใบเสมานะครับ ครับนี่คือพระอุโบสถวัดราชนัดดาราม ครับสำหรับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ ข้างๆพระอุโบสถนะครับเป็นสถานที่จอดรถครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ